สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับนะครับที่นี่คือบ้านอาคมที่เราจะดูดวงกันผ่านคลิปนะครับ ที่นี่เราจะใช้ไพ่ Tarot ไพ่ oracle ศาสตร์การทำนายอื่นนะครับที่ จะเอามาทำนายดวงให้เพื่อนๆนะในตอนนี้นะครับ topic ของเรานะครับวันนี้ก็คือเขามองคุณแล้วรู้สึกอย่างไรตอนนี้ เรามาดูนะครับความรู้สึกของเขาคนนั้นนะครับในตอนนี้นะครับเป็นการอัปเดตถ้าเพื่อนๆยังไม่มีเขาคนนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะถามถึงใครก็ได้ที่เข้ามาในชีวิตเพื่อนๆเร็วๆนี้คำทำนายถึงเขาคนนั้นเนี่ยก็จะกล่าวถึงคนที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆเร็วๆนี้นะครับตอนเลือกไพ่ก็นึกถึงตัวเองถ้าเรายังไม่มีใคร แต่ถ้าเกิดว่าเรามีคนที่เราชอบอยู่แล้ว ก็ นึกถึงเขาแล้วเลือกไพ่นะครับ ข้างหน้าเพื่อนๆจะมีไพ่ทั้งหมด3ใบนะครับเป็นตัวแทนของไพ่3กองเลยนะ เราจะมา เลือกไพ่กันนะครับ ใครยังเลือกไม่ได้เพื่อนๆสามารถกด pause เอาไว้ก่อนนะครับ กองที่1นะครับเป็นกองเรือครับ กองที่2กองม้าและกองที่3บิชอปครับ ให้เพื่อนๆกดที่ time stamp เลือกที่จะรับชมรับฟังคำทำนายตามกองที่เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ time stamp ของ channel เราจะอยู่ใน description นะครับคำอธิบายอยู่ใต้คลิปนะครับ สวัสดีชาวกองที่1นะครับเรามาดูกันนะครับชาวกองที่1ของเรา topic ของเราวันนี้ก็คือเขามองคุณแล้วรู้สึกอย่างไรในตอนนี้เรามาดูเขาคนนั้นกันนะครับ กองที่เพื่อนๆเลือกคือกองเรือนะครับและไพ่ที่เพื่อนๆเลือกได้ก็คือ Queen of Cups นะครับราชินีถือถ้วย ขอส่องตัวตนของคุณกับเขาก่อนขอส่องตัวตนของคุณก่อนละกันเนาะ นึกถึงตัวเองนะครับส่งจิตให้พี่เข้มนะ ชาวกองนี้เป็นใครครับ2เหรียญครับ4เหรียญโอเคนะ5เหรียญส่วนใหญ่ไพ่จะเน้นแบบเหรียญเนาะ ตัวคุณเป็นคนที่แบบ ฉีกแนวนะครับแปลกแล้วก็แตกต่างจากคนอื่นนะครับมี โลกส่วนตัวเนี่ยสูงมากนะบางคนเนี่ยไม่ค่อยชอบแบบเล่าเรื่องของตัวเองให้คนอื่นรับรู้นะครับจะเก็บเรื่องของตัวเองเอาไว้นะครับเก็บไว้คิดคนเดียวเก็บไว้คิดคนเดียวเก็บไว้ทำคนเดียวนะครับ เรียกได้ว่า ไม่ค่อยอยากให้ใครนะมายุ่งนะครับจึง ค่อนข้างจะเป็นคนที่แบบปลีกวิเวกพอสมควรนะ มีการปลีกวิเวกนะครับ แล้วก็ ตัวเราอ่ะ มักจะเป็นคนที่ อ่อนโยนนะมุมดีๆของเราคืออ่อนโยน แต่ด้วยความที่ว่าเราอาจจะกลัวการถูกทำร้าย กลัวการถูกทำร้ายกลัวการถูกทอดทิ้งมีความกลัวบางอย่างที่อยู่กับ จิตนะอยู่ในจิตอยู่ในใจของคุณ นะ ก็ คุณจึงเขาเรียกว่าปกป้องความ เขาเรียกว่าความบอบบางความอ่อนแอตรงนี้ นะโดยการหลีกออกมาจากสังคมเพราะบางครั้งเราเองก็กังวลว่าคนในสังคมจะทำร้ายเราหรือเปล่า และสิ่งที่เราทำจะทำร้ายคนอื่นหรือเปล่านะครับ ก็เป็นคนที่คิด เกี่ยวกับเรื่องคนอื่นเนี่ยเยอะพอสมควร คิดกังวลนะในเรื่องที่แบบคนอื่นจะคิดถึงเราพอสมควรนะครับ อันนี้เรามาดูเขาคนนั้นกันนะครับ นึกถึงเขาคนนั้นถ้ามีนะครับ Wheel of Fortune นะครับ Ten of Pentacles โอ้ The Fool นะครับแล้วก็ Three of Pentacles ลักษณะของเขาคนนั้นเนี่ยดูแล้วเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีฐานะนะเรามองเขาเนี่ยเราเห็นว่า เขาถูกใจเรา และชาวกองนี้พี่เข้มอยากให้ระวังอย่างหนึ่งคือเรื่องที่ว่าคุณอาจจะมองตัวเองค่อนข้างต่ำ แต่มองคนคนนั้นหรือใครคนนั้นของคุณเนี่ยค่อนข้างสูง นะครับอาจจะด้วยฐานะนะครับ คนคนนั้นมักจะมีฐานะที่ดีกว่าเรามักจะมีดีกว่าเรานะครับ เป็นคนที่มีความสนุกเป็นคนที่มีความตลก เป็นคนที่มีความเป็นมนุษย์เจ้าสำราญอยู่ในตัว นะชอบให้คำปรึกษาคนอื่นนะมีเพื่อนรายล้อมมีเพื่อนชอบเข้ามาขอคำปรึกษาชีวิตกับเขานะปรึกษาปัญหาชีวิตปัญหาต่างๆปัญหาการงานเป็นคนที่ทำงานได้อย่างต่อเนื่องมักจะมีฐานะนะ ดูรวยอ่ะคนนี้ดูรวยนะ แล้วก็มักจะเป็นคนที่คุณถูกชะตาเจอหน้าแวบแรกปุ๊บเอ้ยคนนี้ถูกชะตา เรามาดูกันหน่อยสินะครับว่าแล้ว topic ของเรานะครับว่า เขามองคุณแล้วรู้สึกอย่างไรในตอนนี้ Chariot นะ Seven of Pentacles นะ Ten of Cups นะครับ แล้วก็ Two of Swords นะครับ Chariot นะ Seven of Pentacles คือสถานการณ์มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะแต่มีแนวโน้มสูงครับ Chariot เนี่ยเป็นการบอกถึงลักษณะของ action ลักษณะของการเดินเข้ามานะครับเขาคนนั้นจะมีการเดินเข้ามานะครับมีการใช้เวลาร่วมกัน นะมีการโทรมีการคุยมีการติดต่อแล้วก็ ทั้งสองคนจะมีเรื่องที่ปรับเข้าหากันคือคุณชาวกองนี้อาจจะต้องมีการ มองตัวเองในด้านดี นะ การมองตัวเองในด้านดีการเห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่ความ เห็นแก่ตัวนะมันคนละเรื่องกันนะครับคุณสามารถอนุญาตให้ตัวเองมองตัวเองในด้านดีได้นะมันไม่ใช่เรื่องของความหลงตัวเองนะหลงตัวเองมันก็จะเป็นแบบ เป็นโรคเป็นอะไรอย่างนี้ไปนะครับแต่ชาวกองนี้ไม่ใช่นะครับ ถ้าคุณสามารถมองในด้านดีๆของตัวเองแล้วก็ดูซิว่าเรามีอะไรที่ทำให้คนอื่นแล้วเราสมควรได้รับสิ่งดีๆอ่ะ นะ แล้วคนที่คุณกำลังถามถึงหรือใครก็ตามเนี่ยที่มี energy ที่ใกล้เคียงกันหรือดีกว่า ก็จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะเพราะจริงๆคุณเป็นคนที่ดึงดูดนะครับ นะคนที่มีความใกล้เคียงกันอย่างน้อยคุณมีความอบอุ่นคุณมีความอ่อนโยน นะเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยชอบเปิดเผยตัวเองเท่านั้นเองนะครับ เขาจะเดินทางเข้ามานะจะมีการเดินเข้ามาหาคุณนะอาจจะเข้ามาคุยหรืออาจจะมีการมาทักมาหยอด มาทักทายมาผูกมิตร แล้วก็ใช้เวลานะใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับมันจะมีความค่อยเป็นค่อยไป เหมือนเข้ามาจีบแหละนะ Ten of Cups เนี่ยเป็นลักษณะของครอบครัวที่อบอุ่นโอเคครบถ้วนนะครับเจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนนะสวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีชาวกองที่2นะครับกองที่2เราคือกองม้านะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือว่าเขามองคุณแล้วรู้สึกอย่างไรตอนนี้ ไพ่ที่เพื่อนเลือกคือไพ่ The Devil นะ เรามาส่องตัวตนของเพื่อนๆชาวกองที่2กันก่อนนะชาวกอง Devil ของเรานี้นะครับ นึกถึงตัวเองนะครับส่งกำลังใจให้พี่เข้มนะครับ ชาวกองนี้เขาเป็นใครครับเขาเป็นคนยังไงประมาณไหนครับ7ถ้วยนะ เด็กถือดาบ8ถ้วยแล้วก็ราชินีถือไม้ มีไพ่ Devil นำชาวกองนี้เนี่ยค่อนข้างมีเสน่ห์นะครับรู้จักเรื่องรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนะครับมีผัสสะทั้ง5เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ตัวระหว่างเราเขาอาจจะมีแรงดึงดูด กันสูงนะครับโดยเฉพาะแรงดึงดูดทางเพศนะ ตัวเขาอาจจะชอบเราที่เราเป็นคนประมาณนี้ ไม่ว่าเราจะหุ่นแบบไหนก็ตามนะครับแต่รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส คำว่ารูปเนี่ยก็หมายถึงว่าตัวตนของเราอะ ร่างกายของเราอะ physical ของเราอะเป็นยังไง เขาจะชอบในแบบนั้นอยู่แล้วนะ อย่าขำนะ บางคนบอกโอ๊ย หุ่นดีไม่ดีอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เป็นประเด็นสำคัญเพราะในโลกใบนี้มันก็จะมีคนหลายคนที่ไม่ได้มองคนที่ หุ่นดีแบบอั้มพัชราภาเสมอไปนะครับแต่มองคนในด้านอื่นๆตัวคุณนะครับมีอะไรดีๆบ้างนะ ตัวคุณเป็นคนที่มีจินตนาการนะครับไพ่7ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของการจินตนาการของการ manifest ของการลงมือทำนะครับเป็นคนที่มีความเคลื่อนไหวอยู่ในตัวนะครับ เตรียมรอจังหวะนะหาจังหวะหาโอกาสได้ดี ราชินีถือไม้เนี่ยเป็นคนที่ฉลาด แต่มีความอินดี้นะ ราชินีไม้เนี่ยเป็นตัวแทนของความรู้นะของความรู้ของการงาน ของงานของการเรียนเนี่ยกับไม้เกี่ยวข้องนะครับ ราชินีเนี่ยเป็นลักษณะของตัวแทนของผู้หญิงนะครับ เป็นคนอินดี้นะครับ มีแมวเป็นอะไรที่แบบเป็นสัตว์ที่มันดู มีความอินดี้ในตัวนะ มีความร่าเริงนะครับดอกทานตะวัน เรามาดูกันสินะครับว่าแล้วเขาคนนั้นล่ะ ดูตัวเราแล้วดูตัวเขาก่อนนะ ขอส่องเขาคนนั้นหน่อยสินึกถึงเขานะครับ8ดาบนะครับ ราชินีดาบนะครับ5ไม้ แล้วก็อัศวินเหรียญคนนี้พี่เข้มรู้สึกว่าเขานิ่งจังเลยคนที่เพื่อนๆถามถึงนะครับ มีลักษณะของไพ่8ดาบเนี่ยดูแล้วแบบเป็นคนที่แบบปิดกั้นตัวเองพอสมควรนะ ส่วนตัวคุณเอง ก็มีความห่างเหินนะเพราะว่าจะชอบเดินออกไปใช้ชีวิตของตัวเอง เดิน แบบไม่ได้เดินหันหน้าเข้าหาใครแบบเฉพาะเจาะจงอ่ะ คือเป็นคนอินดี้ด้วยมีความเป็นนักเดินทางในตัวครับซึ่งตัวเขาเนี่ยจะเป็นคนที่แบบนิ่งนะ แต่เขาดูมีความขัดแย้งใจสูงครับ Five of Rods 5ไม้ เป็นคนที่มีความขัดแย้งในใจสูง เดี๋ยวเอาเดี๋ยวไม่เอา ลักษณะความคิดของเขาอ่ะคือ เขามักจะคิดแบบ เขาเรียกว่าอะไรคิดแบบวิพากษ์ มี critical thinking ที่ดี นะแต่บางทีอาจจะมีความแบบคิดเยอะไปนิดจนเครียด ข้อดีของเขาคือตัวเขาอ่ะจะ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่ง จะเป็นคนที่นิ่งเป็น แล้วก็เป็นคนที่แบบคิดเรื่องหาเงินอะไรเงี้ยเป็น แต่บางทีอาจจะเป็นคนที่แบบดูคิดเครียดอ่ะกว่าจะคิดสระตะแล้วอ่ะเขาจะต้องเหมือนแยกตัวเองเป็นความคิดออกเป็นตัวเขาสองตัวมาเถียงกันมาดีเบตกันและอาจจะมีมุมมองที่3นะ เหมือนมาเถียงกันอะไรอยู่ในใจอ่ะคนคนนี้เป็นคนที่เถียงเก่งมากนะ พอว่างๆก็หัดเถียงกับตัวเอง อันนี้คือลักษณะนิสัยของเขานะดูซิว่าตรงหรือเปล่าใช่หรือเปล่าถ้าใช่จะได้ไปต่อนะครับ แล้วเขามองคุณนะแล้วรู้สึกยังไงตอนนี้ เขารู้สึกยังไงครับ1ถ้วยโอเคไพ่ดี8ไม้นะครับ โอเคมี1นะ1ดาบนะครับโอ้ยมี Tower ครับ แต่ Tower มันออกกับไพ่เลข1เยอะนะครับ Tower นี่แย่มากไหมไม่ได้แย่มาก เนี่ยพี่แค่มาลองขยายความ Tower นะครับส่วนใหญ่จะเป็นไพ่ดีประกบนะครับ ถามซ้ำด้วยนะ ว่าแย่หรือดีนะครับคือเร็วๆนี้นะอาจจะมีการแบบออก action นะมีการแบบติดต่อเข้ามานะครับเขารู้สึกดีนะครับรู้สึกชอบแล้วก็มีความรู้สึกแบบ ปลื้มๆอ่ะรักๆอ่ะ ถ้าเป็น1ถ้วยเนี่ยเป็นความลักษณะแบบ เหมือนมีความชอบโดยที่ไม่ทันตั้งตัว Tower เนี่ยหมายถึงไม่ทันตั้งตัวนะครับ อยากพูดคุยโดยไม่ทันตั้งตัว แล้วก็ถ้าคุณอยากจะทำให้เขาหวั่นไหวอ่ะ อย่างแรกเลยคือคุณอยู่ใน energy ประมาณนี้ก่อน energy ของคนที่แบบว่ามีไอเดียอยู่กับตัวนะครับ มีความอินดี้อยู่กับตัว เป็นคนที่แบบไม่ได้แคร์คนอื่น แต่ก็ไม่ได้ตัดสายสัมพันธ์นะแต่ก็ให้เวลากับตัวเองเนี่ยได้อยู่กับสิ่งสำคัญคือสิ่งตรงหน้าเมื่อคุณอยู่ในพลังงานประมาณนี้แล้วคุณทักไปเนี่ยเขาจะไม่ทันตั้งตัวเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าไม่ทันตั้งตัวแล้วมันจะเกิดความประทับใจโดยที่แบบ เขาก็ไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันนะครับ ไพ่ทำนายว่าตอนนี้เขารู้สึกประทับใจคุณนะโดยที่แบบแปลกใจอ่ะแปลกใจในความหมายที่ดีนะครับ มีความประทับใจนะครับรู้สึกว่าตัวคุณนี่มีอะไรดีๆมากกว่าที่เขาเห็นนะครับ ใช้ด้านดีของคุณนะครับให้เป็นประโยชน์นะกับการพัฒนาตนเอง หรือแม้กระทั่งการพัฒนาความสัมพันธ์นี้ก็ตามนะครับ ด้านดีๆของตัวคุณนะครับคือเป็นคนที่แบบมีจินตนาการยังมีความคิดล้ำเลิศนะ เป็นคนที่เตรียมพร้อมที่จะสู้เป็นไฟตลอดเวลา กับเรื่องของแบบการทำงานการเงิน การเดินทาง เหล่านี้ นะครับเป็นคนอินดี้กับ สิ่งที่คุณ รักสิ่งที่คุณชอบแล้วคุณก็จะทำมันได้ดีนะครับเขาประทับใจคุณนั่นแหละในมุมเหล่านั้น เจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนนะสวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีชาวกองที่3นะครับกองที่3กับ topic ที่ว่าเขามองคุณแล้วรู้สึกอย่างไรตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับกองที่3นะครับกองที่เพื่อนเลือกคือกองบิชอปนะครับ ไพ่ที่เพื่อนเลือกคือไพ่ Death นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ชาวกองนี้ ส่งพลังงานนะส่งกำลังใจให้พี่เข้มนะครับ ถามถึงตัวคุณก่อนนะเดี๋ยวถามถึงตัวคุณตัวเขาแล้วก็ความรู้สึกนะครับ ตัวคุณนะครับสิ่งที่เป็นคุณนะครับ คุณเป็นใครนะครับในกองนี้นะ Seven of Pentacles ครับ7เหรียญครับ The Star King of Pentacles แล้วก็ King of Cups ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ Seven of Pentacles ลักษณะของชาวกองนี้คุณเป็นคนที่เก็บหอมรอมริบนะเป็นคนที่ชอบเก็บของชอบเก็บเงินนะครับอาจจะมีของสะสมอยู่ชอบสะสมของว่างั้นเถอะนะแล้วก็ชอบใช้เวลาส่วนใหญ่แล้วจะใช้เวลาอยู่คนเดียวนะเพื่อทบทวนความคิดนะ King of Pentacles จริงๆตัวคุณค่อนข้างมีฐานะนะแล้วก็เวลาหยิบจับอะไรเนี่ยมักจะเป็นเงินเป็นทองนี่เป็นคุณสมบัติที่ดีนะรู้หรือเปล่า นะเพราะว่ามันแสดงถึงว่าตัวคุณเนี่ยพึ่งตัวเองได้การที่คุณพึ่งตัวเองได้เนี่ยคุณก็ไม่จำเป็นจะต้องไปแบบพึ่งคนอื่นมากนะ ไม่จำเป็นต้องไปพึ่งคนนั้นคนนี้นะไปพึ่งคนนั้นทีคนนี้ที คุณ depend on ตัวเอง นะ แล้วก็เวลารักชอบเกลียดโกรธคุณจะเป็นคนที่นิ่งเป็น ในความหมายนี้ก็คือ รักชอบเกลียดโกรธคุณจะไม่แสดงออกทางสีหน้านะจะบางทีจะไม่ค่อยชักสีหน้าก็จะเป็นคนนิ่งๆไปนะครับ ดังนั้นเวลาใครอยู่ใกล้คุณเนี่ยเขาจะรู้สึกผ่อนคลายนะเพราะคุณเป็นคนที่แบบไร้ๆเบาๆอันนี้คือแง่มุมดีๆของคุณนะ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองดังนั้นคุณจะค่อนข้างมีฐานะถ้าใครยังไม่มีเนี่ยพี่เข้มขอให้เพื่อนๆมั่นใจได้เลยนะว่าจิตเดิมแท้ของคุณเนี่ย มันมีนะครับมันมีแล้วมันสร้างได้นะครับ ดวง ชะตาของคุณจริงๆอ่ะกำหนดว่ามันต้องมีอ่ะมันมีอยู่แล้วนะครับ ส่องพลังงานเขาคนนั้นหน่อยสินะครับ ขอดูเขาคนนั้นหน่อย2เหรียญครับ4เหรียญครับก็มีเหรียญเยอะจัง The Sun แล้วก็ Hierophant พลังงานของเขาเนี่ยจะมีความแตกต่างจากเราโดยสิ้นเชิงนะ คือถ้าเราคิดอีกอย่างหนึ่งเขาอาจจะคิดอีกแบบหนึ่งมีการแบบตรงกันข้ามนะครับดูเป็นคนที่ช่างลังเลนะลังเลใจโลเลใจคือกว่าจะตัดสินใจอะไรเนี่ยเลือกแล้วเลือกอีก <laughs> ดูเป็นคนเลือกแล้วเลือกอีกนะกว่าจะเลือกนะครับแล้วก็ชอบ เก็บอะไรเนี่ยไปคิดคนเดียวคือเบื้องหน้าเนี่ยเป็นคนที่มีความสนุกเป็นคนที่แบบตลกนะดูมีวุฒิภาวะนะครับถ้าเกิดว่าได้รู้จักเขาจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีมุมที่ค่อนข้างห่วงตัว พื้นที่ส่วนตัวเนี่ยจะเยอะมากแล้วก็ค่อนข้างห่วงเป็นคนห่วงของห่วงตัวนะถ้าเกิดว่าเป็นแฟนใครสักคนหนึ่งเขาคนนี้จะเป็นคนขี้หึงด้วย นะจะเป็นคนขี้หึง เห็นยิ้มเห็นตลกอะไรแอบหึงแอบหวง นะครับ ไพ่เดทเนี่ยบ่งบอกว่าไม่เขาก็เราไม่เราก็เขามักจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพสุขภาพกายสุขภาพจิตอาหารเสริมนะพวกนี้เกี่ยวข้องกับร่างกายทั้งหมดนะครับแล้วก็เครื่องสำอางโดยเฉพาะเครื่องสำอางที่เน้น ดูแลผิวอะ skincare อะไรพวกนี้นะ นักจิตวิทยาก็ได้นะเพราะว่ามันก็เกี่ยวข้องอะไรกับอะไรพวกนี้ด้วยเหมือนกันนะครับเกี่ยวข้องกับสุขภาพด้วยเหมือนกัน ตัวเขาเนี่ยข้อดีคือแบบ มีวุฒิภาวะนะมีสมาธินะครับคนรอบข้างก็เลยจะชอบเขาด้วย ลักษณะประมาณนี้ ทีนี้มาดูกันนะครับว่าแล้วเขาอะ มองคุณและ รู้สึกอย่างไรตอนนี้นี่คือ topic ของเรา ขอส่องความรู้สึกหน่อยครับ The Fool ครับ High Priestess ครับมีไพ่ High Priestess ด้วยนะ Queen of Pentacles Page of Swords ครับเด็กถือดาบ ลักษณะตัวเขาเป็น มนุษย์ที่ มีความ มีวุฒิภาวะเนาะ แต่ทีนี้ความรู้สึกของเขาเขารู้สึกประทับใจและก็ชอบนะครับเป็นไพ่เดอะฟูลนะครับ แต่ถามว่าแบบมันเริ่มจริงจังไหมสำหรับคนที่คอมมิตแล้วเนี่ยมันจะมีความจริงจังมีความมั่นคงเกิดขึ้น ในความสัมพันธ์นี้ได้ นะครับ แต่เพียงแต่ว่าตอน เริ่มต้นเนี่ย ก็อย่าเพิ่งไปลงใจสำหรับอันนี้สำหรับคำทำนายสำหรับคนที่ยังไม่ได้คอมมิตนะ ก็คือเป็นเรื่องของการแบบเข้ามาดูกันก่อน เขาเรียกว่าเข้ามาดูกันเข้ามาดูใจ ดูใจใช้คำว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่า นัดเดทนัดบอดอะไรเงี้ยเพื่อดูว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขานิสัยยังไงไลฟ์สไตล์ตรงกับเราไหมไปด้วยกันได้ไหมลักษณะการพูดคำพูดถูกใจเราไหม นี่เขาเรียกว่าเป็นช่วงของการ เข้ามารู้จักกัน ใช้คำว่าดูใจหรือเปล่าพี่เข้มไม่แน่ใจนะ แต่มันมีความหลงไหลได้ปลื้มอยู่ในนั้นเพราะมีไพ่ High Priestess นะครับแสดงว่าเขาเนี่ยก็ ตกหลุมรักตกเสน่ห์เราพอสมควร นะเขาคนนั้นหรือคนที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย ตกหลุมรักในเสน่ห์ของคุณพอสมควรราชินีถือเหรียญนะครับเป็น มีฐานะเขาเรียกว่าอะไรคุณแต่งตัวดูดีมีฐานะด้วยนะครับเขาก็รู้สึกว่าคุณวางตัวดีเข้าใจเรื่องของการวางตัวนะครับมันเป็นความ ปลื้มนะครับความปลื้มความประทับใจนะครับจาก สิ่งที่พี่เข้มได้พูดถึง นะครับ แม้ว่าจะดูช่วงแรกๆอาจจะยังดูแบบไม่ได้จริงจังนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาไปถึงระดับหนึ่ง แล้วเรายังไม่ต้องรีบ ทำอะไรที่มันเกินความเป็นแฟน เขาเรียกความเป็นเพื่อนนะ แล้วก็ยัง ไม่ต้องรีบคอมมิต แต่ให้คบกันในแบบเป็นเพื่อน แต่เราส่งจิต บางอย่างไปถึงเขาอ่ะแบบ นึกถึงเขา แล้ว นึกถึงภาพในอนาคต ถึงความโรแมนติกที่เกิดขึ้นในหัวเราเนี่ยแล้วก็สื่อสารกับเขาแล้วก็คุยกับเขา แต่แค่นึกภาพเฉยๆนะเนี่ยก็คือการส่งจิตไปหาเขาแล้วนะ เขาจะรับรู้ได้นะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะหลงเสน่ห์เรานะครับสิ่งที่เราคิดเนี่ยบางทีมันจะมีแรงสั่นสะเทือนที่สะท้อนกลับมา ความมั่นใจในตัวเองของคุณนะครับแล้วก็ความเป็นคนที่แบบไร้ๆเบาๆการเป็นคนที่แบบวางตัวดีดูหรูดูแพงนะตัวคุณชาวเกาะมินะครับนี่คือสิ่งที่ดึงดูดเขาเข้ามาโอเคครบถ้วนนะครับเจอกันท้ายคลิปนะสวัสดีด้วยครับ โอเคเดี๋ยวเรามาคลีนพลังงานกันนะครับชาวท้ายคลิปนะไพ่ใต้กองเนี่ยออกเป็น Six of Cups นะครับแสดงว่าใครหลายคนในที่นี้อาจจะมีการถามถึงเพื่อนเก่ารักเก่านะครับหรือคุณอาจจะกำลังดึงดูดเพื่อนเก่ารักเก่าให้กลับมาเขาเรียกว่าสนใจในตัวคุณนะแต่พี่เข้มย้ำนะว่าคุณมีฟรีวิลนะครับเพื่อนเก่ารักเก่าอะไรเนี่ยคือคุณโอเคก็คือโอเคคุณไม่โอเคคุณก็ไม่ต้องเดินเข้าไป แบบ รู้จักเขานะก็เดินออกมาเท่านั้นเองนะก็ถือว่าฉันไม่โอเคกับคุณ ก็ได้อาจจะ คำทำนายของไพ่นะครับสำหรับคนที่ดึงดูดจากปกคลิปจากหัวข้อคลิปในวันนี้ ก็ มีแนวโน้มสูงที่เพื่อนเก่ารักเก่าจะกลับมาให้เราได้เลือกซึ่งเราจะเลือกหรือไม่เลือกก็ได้เรามาคลีนพลังงานกันนะครับเพราะการดูดวง Pick a Card เป็น general reading นะคำทำนายที่ได้จึงอาจจะตรงกับเราแค่เพียง บางแถวบางใบบางบรรทัดหรือว่าไม่ตรงเลยมันเกิดขึ้นได้ ดังนั้นให้เพื่อนๆรับไปแต่คำทำนายที่ดีๆอะไรที่ไม่ดีไม่ต้องรับไปนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะเพื่อนๆนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ ต้องการสนับสนุนช่องนะครับก็มี การดูดวงส่วนตัวปรึกษาปัญหาชีวิตปัญหาความรักส่วนตัวหลังไมค์ ได้นะครับบางคนอาจจะไม่ชอบดูดวงแต่อยากปรึกษาปัญหาชีวิตนะครับ พี่ก็เรียนด้านนี้มาโดยตรงโดยเฉพาะนะก็สามารถทำได้เช่นกันค่าครูหรือว่าค่าบริการพี่เข้มก็พยายาม ไม่เขาเรียกว่าไม่ชาร์จแพงมากพยายามให้มันแบบเหมาะสมกับค่าครองชีพณปัจจุบันนะครับ แล้วก็พยายามตรึงราคามากๆนะ นอกจากนี้นะครับปุ่ม อะไรนะปุ่มแบบติดตามเขาเรียกว่า ปุ่ม Super Thanks กับปุ่ม สมัครสมาชิกช่องก็สามารถกดได้เช่นกัน การสนับสนุนโดยไม่ต้องใช้เงินคือกดปุ่ม Subscribe และแชร์หรือว่า เลือกกองไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่เข้มได้นะครับโอเคเจอกันในคลิปอื่นๆของช่องนะคลิปทุกคลิปของช่องเป็นคลิป Timeless เปิดไปดูย้อนหลังก็เป็นดวงของเพื่อนๆตอนนั้นนะครับ และพบกันครับ